ถ้าเปรียบชีวิตที่พบความสำเร็จ ดังเช่นตึกสูงตระหง่าน ย่อมมีรากฐานของความมั่นคงที่ก่อเกิดจากพื้นดิน แต่คนเรานั้นชอบที่จะมองตามที่ใจทวิน ให้ความชื่นชมก้อนอิฐก้อนหินที่เปล่งประกายอยู่ที่ชั้นยอดบน ก็เพราะว่าอิฐก้อนนั้นได้ร่วมแบ่งปัน ให้กับคนหลายคน
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับหลาย ๆ ครั้งนะครับที่รายการอิฐก้อนแรกของเราได้นำเสนอเรื่องราวของอิฐก้อนเล็กที่ทำงานเพื่อสังคมแล้วก็ชุมชน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อม เรื่องวัฒนธรรม หรือว่าเรื่องชาติพันธุ์ก็ตาม แต่ในวันนี้ครับเราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับอิฐก้อนเล็กอีกก้อนหนึ่งที่ทำงานด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนให้ดีขึ้น ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไง แล้วอิฐก้อนเล็กของเราในวันนี้จะเป็นใครนั้น ติดตามชมไปพร้อม ๆ กันกับอิฐก้อนแรกวันนี้ครับ คุณผู้ชมลองนึกภาพตามดูนะครับ ว่าถ้าหากมีเด็กๆในชุมชน ร่วมมือร่วมใจกันทำสิ่งดีๆ เพื่อชุมชนแบบครบวงจร ชุมชนนั้นจะโชคดีและน่าอยู่ขนาดไหน ผมกำลังพูดถึงเยาวชนกลุ่มหนึ่งครับ ที่ตำบลสะตอนอำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรี ที่มารวมตัวกันเพื่อทำกิจกรรมที่หลากหลาย ในการยกระดับวิถีชีวิตของคนในชุมชนให้ดียิ่งขึ้น โดยมีน้องแพร เกล็ดแก้วลาธุลีคนนี้ล่ะครับ ที่เป็นแกนนำของกลุ่มเยาวชนที่ผมได้กล่าวไปครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่ตำบลสะตอนนะครับอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีครับมาตามหาอิฐก้อนเล็กคนหนึ่งที่ชื่อว่าน้องแพรแล้วตอนนี้ผมก็อยู่กับน้องอิฐก้อนหลังแล้วล่ะครับ น้องเอิญครับ สวัสดีครับ น้องแพร
ค่ะสวัสดีค่ะ
และนี่ก็คือน้องแพรครับอิฐก้อนเล็กของเราในวันนี้ครับ
ค่ะ
ในวันปกติน้องแพรทำอะไรบ้างครับ
ก็อย่างนี้แหละค่ะ ปกติเมื่อก่อนนี้มันจะแบบอยู่ในช่วงที่ไปโรงเรียนนะคะเราก็ จะนัดประชุมกันเราก็ยังไม่ค่อยได้ทำกิจกรรม แต่ว่าเราจะคุยกันไว้ก่อนค่ะ กิจกรรมที่ทำช่วงนั้นก็จะเป็นพวก วันสำคัญสำคัญมากกว่าค่ะพี่ค่ะ แต่ถ้าเราคุยกันไว้แล้วเราก็ในช่วงปิดเทอมที่3เดือนนี้เราก็จะทำกิจกรรมค่ะ อันนี้คือจะมีหัวข้อของเราตอนนั้นเราคุยกันเรื่องคุณค่าของชีวิตค่ะพี่ แล้วพอดีเราคิดแล้วก็สอบถามน้องๆว่าอยากทำอะไรบ้างในเรื่องหัวข้อนี้อะไรเงี้ย น้องบางคนก็หลุดออกมาพูดแบบอยากดูแลคนแก่อาบน้ำให้คนแก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีความคิดว่ามันก็ดี
อ๋อ
ส่วนอันนี้เราก็จะเป็นพวก เนี่ยค่ะกิจกรรมที่เราต้องทำกันใน3เดือนนี้
อืม
ก็ในตำบลของเรานะคะมันจะมีเยาวชนอะเยอะแล้วก็เป็นเยาวชนที่มีกลุ่มเสี่ยงด้วย แล้วก็ เป็นเยาวชนในกลุ่มหนูอะค่ะ จะเป็นแบบน้องๆเขาก็จะแบบมีจิตอาสากันอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็เลย
อื ม
อยากให้ไปจับคู่กับเพื่อนที่เขาไม่คิดเรื่องแบบนี้มาสนใจกับเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราก็เลยคิดโครงการขึ้นมา
อืม กลุ่มเยาวชนตำบลสตอนเริ่มเป็นกลุ่มอย่างชัดเจน ภายหลังการเข้าค่ายเยาวชนที่เกาะช้าง โดยเป็นจุดเปลี่ยนของเยาวชนหลายต่อหลายคนที่เคยเกเรหรือว่ามีปัญหาชีวิต ให้กลายเป็นเด็กที่มีความคิดที่จะรับผิดชอบต่อสังคม และคิดริเริ่มที่จะสร้างสรรค์พัฒนาชุมชนสตอนของพวกเขา น้องแพรก็เช่นกันครับ เมื่อเธอได้รับเลือกให้เป็นประธานกลุ่ม เธอก็เริ่มตระหนักถึงหน้าที่และความรับผิดชอบของเธอต่อชุมชนที่เธอรักครับ โดยที่ผ่านมานั้นน้องแพรและเพื่อนๆก็ได้ทำกิจกรรมหลายอย่างด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการรณรงค์เรื่องพลังงาน การแปรรูปสมุนไพร
ไหนอะเรียนแถว นี้
หนูเรียนอีกตำบลหนึ่งค่ะ
อ๋อ
เรียนม.5 ม.ปลาย
แพรอายุเท่าไหร่แล้วนะ
หนู18
เออเราก็เท่ากันนะ <laughs> งั้นเราไม่ต้องเป็นพี่ดีกว่า เขินนะเนี่ยเป็นพี่เนี่ย
เอ้ย ไม่น่าเชื่อนะเรา
คิดดูขนาดเท่ากันนะเออจะคิดไม่ได้อย่างแพรเลย เจ๋งเจ๋ง
ไม่หรอกอยู่บ้านหนูก็แบบไม่ได้ทำอะไรไงก็แบบ ถ้าเมื่อก่อนนี้หนูจะมาเล่นเกมร้านพี่กิตนะคะแล้วเห็นน้องเขานั่งคุยกัน 4-5 คนหนูก็เลยเข้ามา คุยด้วยแล้วก็เลยรู้ว่าเขาทำอะไรกันอะไรอย่างงี้หนูก็อยากร่วมอะไรเงี้ยป้าใส่ไรแม่พี่เขาก็บอกเนี่ยทำไมน้องแพรไม่มาร่วมเขาก็แนะนำอะค่ะพี่หนูก็มาแล้วน้องเขาก็แบบ หนูก็รู้จักกับน้องในตำบลอยู่แล้ว 4-5 คนนั้นเขาก็แบบ เหมือนกำลังเลือกตั้งประธานกลุ่มอะไรกันอะ หนูก็เลยเข้ามานั่นแหละร่วมด้วยเขาก็เลือกหนูเลย
โหเดี๋ยวเราไปไหนต่อนะ
เราไปดูบ้านคุณยายแบบ
คะ
เราเป็นกลุ่มเป้าหมายที่เราเลือกไว้จากเมื่อวานค่ะเราไปสำรวจในรอบหมู่บ้านแล้ว
อ๋อจะไปชมกัน
เจอคุณยาย แล้วน่ารักมากแล้วอีกอย่างแกเป็นเพื่อนกับยายหนูด้วยคุยไปคุยมาแล้วแบบรู้จักกัน
อ๋อ อ๋อโอเคนะ
ค่ะ น่าสนใจ
ไปงั้นเราไปกันเลย
การดูแลผู้สูงอายุที่อยู่ตามลำพังและดูแลตัวเองไม่ได้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ทั้งน้องแพรและเพื่อนๆได้ทำกันเป็นประจำครับ โดยในวันนี้น้องๆก็จะมาซักผ้า ปรับปรุงซ่อมแซมบ้าน รวมถึงได้ทำอาหารให้กับคุณยายได้ทานครับ และน้องเอิญอิฐก้อนหลังของเรานั้นดูเหมือนจะมีความสุขกับสิ่งที่ได้ทำ โดยเฉพาะการได้รู้จักเพื่อนใหม่อย่างน้องแพรและการเรียนรู้การทำงานเพื่อชุมชน จะว่าไปแล้วนะครับ การที่เด็กๆได้ใช้พลังของพวกเขาให้เกิดประโยชน์ ก็สามารถทำให้ชุมชนในตำบลเล็กๆแห่งนี้เกิดความเข้มแข็งและก็อบอุ่นมากขึ้นเลยทีเดียวละครับ
การเข้ามาดูแลแล้วก็ช่วยเหลือผู้สูงอายุที่ไม่มีลูกหลานดูแลนะครับก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น้องแพรแล้วก็เพื่อนๆได้ทำเป็นประจำครับ อย่างน้อยนะครับก็ได้สร้างความอบอุ่นให้กับผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่ในชุมชนแห่งนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าน้องๆเขาทำกิจกรรมอะไรกันอยู่ครับ
เพิ่งกลับจากทหาร
ก่อนที่น้องแพรจะเข้ามาทำงานตรงนี้ น้องแพรถือว่าเป็นเด็กติดเกมคนหนึ่งเลยใช่ไหม
หนูไม่ติดนะพี่แต่แบบ
ไม่รู้จะทำอะไร
มันว่างอ่ะเออ
อ๋อ แต่ก็ดีเนอะแล้วเรามาดูแลแบบ ผู้สูงอายุบ่อยๆเลยใช่ไหมฮะ
เราก็นานๆทีอะค่ะ
นานๆที
เพราะว่าเนี่ยเราทำเราก็คือทำหมดเลยเราไม่ได้มาแบบ ทำแค่นิดเดียวอะไรเงี้ยค่ะใช้เวลา ทั้งวันนะ
แล้วเราเคยไปเยี่ยมแบบผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านแบบนี้มากี่ครั้งแล้วครับ
เคยไปประมาณว่าไปสอบถามข้อมูลค่ะ
ครับ
ให้เขาเล่าประวัติให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพอเรามาเห็นเพื่อนๆทำอย่างนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง
เราก็รู้สึกดีอะ <laughs> รู้สึกว่าพาเขามาทรมานหรือเปล่า
<laughs>
รู้สึกลำบากใจอยู่แบบคิดอยู่ว่าเขาจะว่าเราไหมเราพาเขามาทำอะไรเงี้ยแต่เราทำกิจกรรมเสร็จเราก็ต้องไปสัมภาษณ์เราต้องไปพูดคุยกันว่าได้อะไรบ้างอะไรเงี้ยถึงจะรู้ว่าเขาคิดยังไงกันเนี่ยแต่ตอนนี้เรายังไม่รู้หรอกเนี่ยบางคนก็บ่นวน
อืม บางคนก็บ่น จนกว่าเราจะมาสรุปงานกัน
ใช่
แล้วเห็นมีการบอกว่าอะไรนะเล่นดนตรีด้วยเล่นดนตรีนี่มันช่วยอะไรเราบ้างครับ
ไฟแรงมาก ก็จากการเล่นดนตรีหนูว่าเราไปที่อื่นกันเถอะ
การเข้ามาทำกิจกรรมทางสังคมของน้องแพรในช่วงแรกนั้นนะครับไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เพราะทางบ้านของน้องแพรนั้นไม่เข้าใจถึงภาพรวมของการทำงานเพื่อสังคม แต่จากความตั้งใจจริงและการพิสูจน์ตัวเองของน้องแพร ในที่สุดครอบครัวของเธอก็เข้าใจ และเปิดโอกาสให้เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งได้เข้ามาทำงานที่เธอรักครับ
ค่ะพ่อเป็นตำรวจไม่สนับสนุนให้ออกบ้านดึกๆไปไหนมาไหนไม่ให้ไป
บางทีเข้าไปของเขาไปทำกิจกรรมแล้วก็เขาไปไหนไปไหนถามด่าเขาประจำเลยก่อนแต่เขาไม่ค่อยฟัง เขาก็ไปของเขาเลยห้ามบอกไปทำไมมันไม่ใช่เรื่องไม่น่าไปหรอก นี่มันไม่ถูกมั้งเวลาเรียนจะไม่พอผมบอกไม่น่าไปเป็นหรอกงั้น
ความสุขหนูส่วนหนึ่งก็อยู่ในการทำกิจกรรมต่างๆค่ะพี่ ถ้าได้ทำแล้วมันก็มีความสุขอะ ค่ะแล้วพอเราทำแล้วเรามีความสุขแล้วเราก็เกิดความคิดว่า เรามีความสุขคนเดียวอะคนอื่นไม่มีความสุขด้วยเราก็ไม่มีความสุข ก็เลยทำให้คนอื่นมีความสุขไปด้วยเราก็จะมีความสุขเองค่ะ
เราเห็นเขาไปไหนมาไหนเรา ก็ตามติดตามไปดูอยู่ก็ให้เขาตั้งใจทำแบบที่เขาเคยทำมานี่แหละพ่อก็ติดตามไปดูเขาตลอดเนี่ย ว่างๆก็จะไปดูแค่นั้นก็ตั้งใจทำให้ดีก็แล้วกัน
วันนี้รู้สึกเหมือนมาทำให้คุณยายทำให้รู้สึกคิดถึงยายตัวเอง ไม่เคยทำอย่างนี้ให้ยายเลยเพราะยายเป็นคนทำให้กินตลอด ฮะ
น้องแพรบอกว่าไหนๆเรามาที่นี่แล้วก็เลยพามาไหว้พระสักนิดนึงครับน้องเอิญ และที่นี่ก็คือ วัดเขาแจงแบแจงเบงใช่ไหม
ค่ะ
แจงเบงวัดเขาแจงเบงครับ ยังทำไม่เสร็จ
ค่ะ
น้องแพรเกิดที่นี่เลยป่ะครับ
เกิดที่นี่ค่ะ
แล้วอะไรที่ทำให้เรารักแล้วก็ผูกพันกับที่นี่มากอ่ะ
ก็ ไม่รู้ <laughs> ก็มันเหมือนบ้านเราแหละ ยังไงอะอยู่ แบบ อยากไปวัดเราก็มาวัดใช่ไหมมันก็วัดบ้านเรา เที่ยวก็เที่ยวบ้านเราอะไรประมาณเนี้ย
บางคนเขาก็มีความคิดที่แบบเฮ้ยพอเราโตหน่อยเราต้องเข้าไปหางานทำในเมือง
อันนี้แหละค่ะพี่ปัญหาหลักคือแบบอยากให้เขาคิดกันว่า คือแบบเด็ก เหมือนแบบเขา ทางกระแสนิยมอะไรมันเข้ามาใช่ไหมคะก็เหมือนจะดึงเด็กออกไปทำงานอะไรที่แบบ ที่ไม่ใช่งานที่ตัวเองถนัดจริงๆอะแต่ทำไมเราไม่หันมามองว่าทางบ้านเราทำอะไรกันบ้างพี่ขี่รถมาจะเห็นว่าทำเกษตรปลูกมันปลูกอะไรเงี้ยทำทีนึงอะมันไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะ จะได้เงินแบบเป็นปีอะแต่ก็ได้เยอะอะทำไมเขาไม่หันมาทำอันนี้กันอะ ทำไมต้องส่งลูกตัวเองทำไมตัวเองถึงเป็นคนทำแล้วส่งลูกตัวเองไปเรียนที่อื่นแล้วพอเขาไปแล้วเขาก็ไม่กลับมาเงี้ยแล้วเราแก่เราก็อยู่บ้านอย่างที่ให้น้องๆมองว่า ทำไมคนแก่ถึง อยู่บ้านคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะบอกว่าลูกเขาไปอยู่กรุงเทพไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ทั้งที่ตัวเองก็ทำไร่ทำสวนอยู่แถวบ้านเราก็ยังอยู่ได้ทำไมไม่เอาลูกเรามาทำแถวนี้บ้าง
อื
อืม
ม
อืม
น้องแพรมองอนาคตตัวเองไว้ไกลแค่ไหนอะ
ก็ถ้าอนาคตใช่ไหมหนูก็ ไม่ได้คิดอะหนูก็อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่พ่อเขาก็จะอยากให้รับราชการอะไรเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้พอเรารู้เข้าใจว่าเขาทำไมถึงคิดอะไรแบบเนี้ยเราก็รู้สึกแบบเออมันเขาก็เป็นห่วงเราอะไรเงี้ยหนูก็เริ่มหันมาคิดแล้วหนูทำงานด้านนี้ด้วยหนูก็คงจะไปไหนไม่ได้นอกจากพัฒนาตำบลของตัวเองไปเรื่อยๆนะ
น้องแพรเธอมีความฝันครับ ว่าอยากเป็นนักพัฒนาชุมชน เพื่อที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของคนที่นี่ให้เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ซึ่งณขณะนี้เองครับ ผมว่าน้องแพรทำสำเร็จไปเกินกว่าครึ่งหนึ่งแล้ว เพราะการทำงานจิตอาสาตั้งแต่อายุยังน้อยของเธอ ก็น่าจะทำให้เราได้เห็นถึงความมุ่งมั่น และความตั้งใจของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งได้เป็นอย่างดีเลยละครับ
ก่อนที่จะได้มาเจอน้องแพรในวันเนี้ยรู้สึกยังไงบ้างก่อนที่จะเจอกันนะ
รู้สึก จะ คือไม่คิดว่าจะมีวัยรุ่น อายุเท่ากันเนี่ยคิดอะไรที่แบบว่าล้ำหน้าขนาดนี้ <laughs> คือแบบว่าฟังดูแล้วแพรดูเป็นคนแบบว่า โอ้โหคิดไม่ใช่ใกล้ๆเหมือนที่วัยรุ่นคิดกันแบบทำอะไรง่ายๆอะไรเงี้ยดูคิดแบบคิดใหญ่คิดพัฒนาคิดช่วยคนอื่นอยากให้คนอื่นมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นอะไรที่ วัยรุ่นทุกวันนี้ไม่ค่อยมีใครคิดกัน
แล้วคิดว่ากลับไปจะได้แบบมีมุมมองอะไรใหม่ๆกลับไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วยป่ะฮะ
<laughs> มุมมองหนึ่งที่จะเอาไปใช้ก็เหมือนกับ ทำให้คนอื่นมีความสุขอะ ชอบคำนี้มากเลยทำให้คนอื่นมีความสุขแล้วเราก็จะมีความสุขด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
พอเหมือนเห็นเขายิ้มหรือว่าเห็นเขา happy อะไรอย่างงี้เราก็
แต่ต้องให้เขายิ้มเพราะเราด้วยเราถึงจะมีความสุข
สบายใจอะไรอย่างงี้ อืมอืมอ่าอ่า อ่าอ่าอารมณ์นั้นอารมณ์นั้นนั่นแหละจะเอาจุดนั้นแหละไปเป็นข้อคิดในชีวิตต่อไปนี่
อืม ดนตรีก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เห็นอยู่ตรงใกล้ๆบ้านพี่กฤษก็จะมีห้องซ้อมดนตรีอยู่
ค่ะ
เออไอเจ้าดนตรีเนี่ยมีส่วนช่วยในการ รวมเพื่อนๆมาได้เยอะมากแค่ไหน
เยอะมากแบบว่าเราสามารถทำให้กลุ่มหลายๆกลุ่มที่มั่วสุมหรือว่า ยังไงอ่ะเป็นแบบใช้เวลาว่างที่ไม่เกิดประโยชน์มาเกิดประโยชน์ตรงนี้ดีกว่า
อื
ค่ะ แล้วสิ่งที่ตามมาก็คือน้องๆคนอื่นที่สนใจเรื่องดนตรีแต่ไม่สนใจเรื่องการอาสาพัฒนากับเราเข้ามานั่งดูนั่งอะไรได้แล้วก็สามารถจะดึงเขามาสมมติเข้ามาดูดนตรีใช่ไหมเรามีประชุมเข้าประชุมกับเราหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ
อ๋อค่อยๆซึมซับกันไป
เพราะว่ามันอยู่ใกล้ใกล้กันใช่ไหมคะเพราะว่าดนตรีเราก็เปิดอยู่แล้วเพราะว่าใครจะมาดูก็ได้เราไม่ว่าเขารู้กันเขาก็มาอย่างเงี้ยเด็กนักเรียนอะไรเงี้ย
อืม ครับ
โอเค
ก็วันนี้ก็คือกิจกรรมที่น้องแพรได้ทำกับเพื่อนๆก็คือไปช่วยคุณยาย ทำบ้านให้แข็งแรงขึ้นได้มีห้องนอนเป็นที่เป็นทาง
ใช่ อืม
อืม สูบน้ำใส่ตุ่มด้วย
ทำกับข้าวให้ยายกินด้วย
ทำกับข้าวด้วย
โอ้
โอ้ยสงสารปลาดุกตัวนั้นจังไป
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวไปหาเพื่อนๆกันดีกว่า ไปครับเดินเลย พี่กิตคนนี้แหละครับเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการให้คำปรึกษาและให้การสนับสนุนกับเด็กๆกลุ่มนี้เป็นอย่างดีเสมอมา พี่กิตเล่าให้ผมฟังครับ ว่าเมื่อ 20 ปีก่อนนั้น ตัวเขาเองก็เป็นหนึ่งในแกนนำเยาวชนของตำบลสตอนแห่งนี้เหมือนกันครับ
ก็ ช่วงนั้นก็คือผมอายุประมาณสัก17นะ ก็ เป็นช่วงที่อยู่เหมือนเด็กกลุ่มนี้ครับประมาณขนาดนี้แล้วก็โดยพื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ติดชายแดน ก็จะมีความเสี่ยงต่างๆเนี่ยครับทั้ง ยาเสพติดทั้งเรื่องพฤติกรรมอะไรเงี้ยครับก็จะมีหน่วยงานทหาร เข้ามาส่งเสริมให้เยาวชนรวมกลุ่มทำกิจกรรมตอนนั้นก็คือเราทำโดยที่ เขาบอกให้ทำเงี้ยฮะ ก็ทำไปเรื่อยๆให้ทำนั่นก็ทำให้ทำนี้ก็ทำไปประชุมก็ไปอะไรเงี้ยแต่ เราคิดไม่ได้ไงว่าจริงๆแล้วการเป็นเยาวชนเนี่ยต้องการยังไงหรือว่ามีบทบาทมีหน้าที่มีความสำคัญยังไง ทีนี้พอหน่วยงานเขาถอนออกไปเงี้ยฮะกิจกรรมนั้นก็หยุดก็คือขาดคนส่งเสริมตัวเราก็หยุดด้วยเพราะว่าตัวเราอะยังคิดไม่ได้อะว่าทำไมเราถึงต้องทำ
การที่น้องเอิญได้มาเรียนรู้อยู่กับน้องแพรในครั้งนี้นะครับ นับว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่ตัวของเธอเองไม่เคยได้สัมผัส ที่สำคัญครับ มิตรภาพที่ก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็วในเวลาอันสั้นของคนทั้งสองคน ก็คงสร้างแรงบันดาลใจไม่น้อยให้กับเด็กต่างถิ่นแต่วัยเดียวกันอย่างเธอทั้งคู่ครับ
แต่อยากจะถาม ว่าในวันนี้มีเธอ ทางแห่งฝันเธอสวยงามแต่แสนไกล ที่ต้องเดินลำพัง คนเดียวไม่มีใคร เธอคงเหงา ใช่ไหม คน
กลับแล้วนะบ๊ายบาย
เป็นเซเลบริตี้ต้องมีคนแบบยืนรออยู่เป็นข้างทาง
พี่กิต
พี่กิตค่ะ
พี่กิตสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากนะครับพี่
ก็อยากให้แพรทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆเพราะสิ่งที่แพรทำมีประโยชน์กับคนอื่น แพรเป็นอย่างนี้ดีแล้วค่ะเพราะว่าเหมือนกับว่าเราก็เหมือนเป็นพี่เราก็พี่สาวก็คือแบบภูมิใจในตัวน้องว่าน้องเป็นคนที่แบบเป็นคนเก่ง มีความสามารถก็คืออยากจะสนับสนุนค่ะ
น้องแพรเป็นคนที่ค่อนข้างมีความรับผิดชอบ อย่างโรงเรียนก็ต้องไป แล้วเป็นลูกสาวคนโตที่ต้องทำงานบ้านเหมือนแบบครอบครัวไทยปกติกิจกรรม ของตำบล อย่างน้องแพรจะเป็นคณะทำงานที่ทำงานร่วมกับชุมชนด้วยร่วมกับผู้ใหญ่อย่างเงี้ย ประชุมน้องแพรก็อาจจะมีสายบ้าง แต่ก็จะไม่ขาดเงี้ยครับ แล้วก็เวลามอบหมายงานเงี้ยฮะก็จะบอกน้องแพรประสานเตรียมเพื่อนอะไรเงี้ย ก็จะค่อนข้างมีความรับผิดชอบสูง แล้วก็เป็นคนที่ชอบกิจกรรมที่แสดงออกชอบพบปะผู้คนอะไรเงี้ย
ในความคิดของเอิญแพรเป็นคนที่มีความตั้งใจสูงมาก แล้วก็เป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเองสุดๆที่แบบว่าจะตั้งใจพัฒนาชุมชนตัวเองให้ดีขึ้นทำให้คนอื่นมีความสุขด้วยแล้วตัวเองถึงจะมีความสุขอะไรพวกเนี้ยวันนี้ได้เรียนรู้จากแพร หลักๆเลยเรื่องการรู้จักแบ่งปันการช่วยเหลือคนอื่นแล้วก็การรู้จัก ความสามัคคีในหมู่เพื่อนฝูงกันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สิ่งที่แพรทำตอนนี้ค่ะเป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับวัยรุ่นที่สมควรที่จะคิดแบบนี้ค่ะอยากให้แพรทำอย่างนี้ต่อไปแล้วก็ จะเป็นกำลังใจให้แล้วก็จะพยายามคิดให้ได้อย่างแพรแล้วก็ไปพัฒนา ส่วนที่ตัวเองทำได้ในอนาคตค่ะ
ความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะเป็นนักพัฒนาและนำชุมชนไปสู่ความเจริญทางจิตใจนั้น ดูเป็นความคิดที่ยิ่งใหญ่พอสมควรเลยนะครับกับเด็กวัยนี้ ที่น่าจะมีชีวิตแบบสนุกสนานสมวัย และใช้ชีวิตโดยมีสิ่งเร้าอื่นมากมายที่รายล้อม
นำสิ่ง
มากกว่าการตั้งใจ
เรียนรู้
ที่จะอุทิศตัวเพื่อชุมชน
เรียงร้อยไว้ให้เธอ
ในการพัฒนาถิ่นฐานบ้านเกิด
เพื่อนำ
ด้วยมือเล็กๆของเธอ
เจอ
ที่ยังกากบาทเลือกตั้งไม่ได้ด้วยซ้ำไป
ต่อไป
ผมหวังเหลือเกินครับ
อยากให้
ว่าถ้าทุกชุมชนมีคนอย่างเธออยู่
ได้รับ
ชุมชนของเราคงมีแต่รอยยิ้ม
แนวทาง เช่นไร
และก็มีความสุขมากขึ้นเลยทีเดียวล่ะครับ
ทางเดินทางของหัวใจ
จริงไหมครับคุณผู้ชม
อิฐก้อนแรก
เราไม่ได้หวังว่าเด็กๆกลุ่มนี้จะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรในชุมชน แต่สิ่งที่เราได้เห็นนั่นก็คือหัวใจของคนอาสาที่มีอยู่ในตัวของพวกเขา และเราก็หวังจะเห็นเยาวชนในบ้านเมืองของเรา จะหยิบยื่นคำว่าน้ำใจให้กับคนรอบข้างด้วยเช่นกัน อิฐก้อนแรกวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับ กลับมาพบเรื่องราวดีๆของอิฐก้อนเล็กแบบนี้ได้ใหม่ในวันเสาร์หน้า เวลา 15:05 น.ทางทีวีไทยแห่งนี้ วันนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
การสาขา โน้มน้อมกิ่งลงมาให้ประชาได้ประโยชน์อนันต์ กลายเป็นเมล็ดพันธุ์ไม้พันธุ์ดีของสังคม เขา เป็นคนพรวนดินรดน้ำ เขา ยังคงรดน้ำพรวนดิน แต่เขา มีอิสระอยู่ในใจ เขา มีผลงานอันยิ่งใหญ่ เขา ก็เลยมีสุขเหนืออื่นใด